สวัสดีครับ ผมกุ๋ยรัชดา วันนี้เรามาพบกับแฟนๆพระเครื่องในหัวข้อที่ว่า พระสมเด็จแท้ๆไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ วันนี้ เราจะมาคุยกันถึงว่า สมเด็จแท้ๆจะต้องมีมวลสารอะไร หนึ่งคือต้องมีมวลสารตามคัมภีร์ที่ปู่คำบันทึกไว้ว่าสมเด็จท่านใส่มวลสารอะไร เช่นเดียวกันวันนี้ผมก็จะเอาพระที่แต่ละองค์ในราคาที่ไม่แพง ก็จะมา ใช้เครื่องเอ็กซเรย์เชิงลึกในการสแกนในการ ตรวจพระว่ามวลสาร ตาม ปู่คำที่บันทึกไว้ซึ่งปู่คำก็ทำตามสมเด็จโตที่ใส่มวลสารทั้งหมดอยู่ในองค์พระ วิธีที่เราจะเช็คอย่างนี้คือวิธีการเช็คที่ หามวลสารออกมาเมื่อตรงกับคัมภีร์ก็คือพระแท้ถ้าไม่ตรงกับคัมภีร์ก็คือพระเก๊นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ที่ฟังมาเล่ามาจดจำเข้ามาไอ้อุปโลกแบบนี้มันใช้ไม่ได้นะครับยุคนี้มันเป็นยุควิทยาศาสตร์ ตอนนี้ผมจะนำพาแฟนๆพระเครื่องเรามาดูตั้งแต่วันนี้ผมจะโชว์ท่านด้วย4องค์นะครับเริ่มตั้งแต่องค์แรก 120,000 บาทนะครับซึ่งเป็นพิมพ์นี้นะครับ 120,000 บาทเดี๋ยวเราจะออกมาแล้วเข้าเครื่องเช็คนะครับซึ่งเราจะใช้เครื่องเช็คจาก เอ็กซเรย์เชิงลึกว่ามวลสารท่านจะตรงกันไหมนะครับแล้วเราจะขึ้นทาง กล้องของ 1000x ด้วยนะครับ ถ้ากล้อง 1000x โชว์ได้ เราก็โชว์นะครับแต่ถ้าโชว์ไม่ได้เราก็จำเป็นจะต้องเข้า เครื่องเอ็กซเรย์นะครับนี่เราก็จะมองเห็นว่ามวลสารขององค์ วัดระฆังนะครับซึ่งเป็นเปลือกหอยดิบทีนี้เราจะมาที่เริ่มต้นตั้งแต่ 120,000 บาทนะครับเราจะเช็คมวลสารตั้งแต่ 120,000 บาท นะครับ เราจะดูว่ามวลสาร 120,000 บาทนี้เราใช้เครื่อง 1000x เนี่ยซึ่ง 1600x นี้เราสามารถเห็นอะไร ในกล้องในนี้เราจะเห็นเฉพาะ คือเม็ดทองคำนะครับเม็ดทองคำเล็กๆอยู่แล้วก็ ซุ้มกอแต่ส่วนที่เหลือนี้เนื่องจากว่า รุ่นนี้มันเป็นเขี้ยวกับน้ำอ้อยเขี้ยว มันจึงปกคลุมหมดผิวพระเราไม่สามารถที่จะมองได้ชัดเจน ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะมองได้บางจุดที่สามารถเราสังเกตได้เท่านั้นนะครับก็ตรงนี้เราจะเห็นอยู่มีทองคำนะครับเม็ดทองคำที่อยู่แล้วก็มีว่าน 108 ชนิดที่ติดอยู่นะครับส่วนที่ตรงนี้ถ้าจะดูให้ลึกกว่านี้สำหรับองค์พระองค์นี้ก็คงจะต้องขึ้นไปที่เครื่องสแกนเท่านั้นนะครับเพราะว่าตรงนี้เห็นได้อยู่ 2-3 อย่างเท่านั้นเองก็คือเม็ดทองคำ ดินสุมก่อแล้วก็เนื้อว่านที่เหลือทีนี้เราจะขึ้นเครื่อง สแกนนี้นะครับว่า มันจะเห็นมวลสารอะไรที่อยู่ลึกกว่านั้นที่อยู่ในองค์พระ นะครับเดี๋ยวเราก็ดูจากใน เครื่องสแกนเชิงลึกนะครับ องค์นี้เป็นราคาองค์ที่ถูกที่สุดนะครับในราคา 120,000 บาท นะครับเพราะฉะนั้นถึงบอกว่า ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับแล้วคุณไม่ต้องไปฟังนิยายว่าพระแท้หรือไม่แท้เราใช้เครื่องเป็นตัวตัดสินนะครับใช้เครื่องไปหามวลสาร ว่าตามคัมภีร์ ของสมเด็จโตไหมหรือตามคัมภีร์ของปู่คำที่บันทึกไหมถ้าใช่ก็คือพระแท้แต่ถ้าไม่มีมวลสารตามที่บันทึก ก็คือพระเก๊เครื่องนี้ไม่สามารถบอกได้ว่า แท้หรือเก๊เครื่องนี้หาได้อย่างเดียวคือมวลสารนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็มาออกที่จอเมื่อจอตอนนี้ได้17วิก็ยังจะต้องใช้เวลา60วิในการประเมินผล เมื่อประเมินผลออกมาเราถึงจะรู้ว่าในองค์พระนี้มีอะไร ถ้าไม่มีตามที่สำคัญที่ ปู่คำบันทึกไว้ก็คือพระเก๊นะครับแต่ถ้าตามที่ ปู่คำบันทึกไว้มี ส่วนเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นพระแท้นะครับเพราะฉะนั้นนี่42วิยังเหลืออีก10กว่าวินะครับทั้งหมดมันจะต้องใช้ถึง62วิ60วินะครับ แล้วเราหลังจากที่ดูแล้วว่าเป็นพระแท้มีมวลสารอะไรเราสามารถปริ้นออกมาเป็นหลักฐานยืนยันว่าพระองค์นี้ได้ผ่านการตรวจเช็คมาแล้ว ในราคา 120,000 บาททุกท่านสามารถเป็นเจ้าของได้ นะครับเพราะไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับของเก่าที่บอกแพงเพราะมาอุปโลกเอาไปจำกัดพระเพื่อให้มันแพง นี่ผลออกมาแล้วนะครับอ่านหน่อย
มี ดินเจ็ดโป่งนะครับ 53.4984% ปูนเปลือกหอย 38.1875% มีดินเจ็ดโป่ง 8.1129% เหล็กไหลไพดำ 0.1580% แล้วก็ ดินเจ็ดโป่งอีก 0.0431%
เมื่อมีตัวเหล็กไหลไพดำเมื่อมีเหล็กไหลไพดำก็ต้องแสดงว่ามีผงเหล็กอยู่ในตัวเพราะฉะนั้นแม่เหล็กจะต้องทำงานได้ เอาแล้วปริ้นออกมาทีนี้เราก็จะปริ้นออกมาเป็นหลักฐานขององค์พระองค์นี้นะครับเพราะฉะนั้นจะเถียงกันไม่ได้เลยเมื่อถ้า แฟนๆพระเครื่องอยากได้พระองค์นี้ก็จะได้มีใบกำกับ ที่ออกจากตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ประเมินผลออกมาแล้วก็มองถึงว่ามีมวลสารอะไรนะครับนี่คือสำหรับองค์ 120,000 บาทพร้อมตลับเงินชุบทองนะครับ เนี่ยกำลังปริ้นอยู่นะครับ ปริ้นออกมาแล้วนะครับเราดูนะครับว่ามีอะไรท่องไป
ท่องนะครับก็อันแรกนะครับดินเจ็ดโป่ง 53.4984% อันที่2เป็นปูนเปลือกหอย 38.1875% ดินเจ็ดโป่ง 8.1129% เหล็กไหลไผ่ดำ 0.1580% และเหล็กไหลโทษทีครับและดินเจ็ดโป่งอีก 0.0431%
เอาผ้าออกการที่เราเจอ ว่า เมื่อดินเจ็ดโป่งมีนะครับผงเหล็กไหลมี พระมาก็เราสามารถจะพิสูจน์พระด้วยว่าเมื่อมีผงเหล็ก อยู่ในองค์พระนี้เพราะนั้นหลักวิทยาศาสตร์เราก็ต้องสามารถพิสูจน์ได้ว่าแม่เหล็กจะทำงานไหมนะครับเราจะดูนะครับ เราจะดูอยู่ข้างๆนี้ให้ดูว่าในเครื่องเราเจอ ผงเหล็กเนี่ยเห็นไหมฮะนี่เราจะเห็นเลยว่า มันจะโดดตาม เหล็กไหล ตัวแม่เหล็กนะครับเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้น เราจะดูนะครับ เราเอาเข้ามานี่ครับนี่คือเกิดจากตัวชี้ไปตัว
นี่ครับเหล็กไหลไผ่ดำ
เหล็กไหลไพดำซึ่งมีเหล็กปนอยู่ในองค์นี้นะครับนั่นคือผงเหล็กไหลนะครับการที่ใส่ผงเหล็กไหลก็คือเพื่อต้องการให้พระศักดิ์สิทธิ์นะครับถูกวิธีนะผงเหล็กมีมา 1,800 ปีสมเด็จท่านไม่ใช่คนแรกท่านไม่ใช่คนแรกที่ใส่ผงเหล็กมีมา 1,800 ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นองค์นี้คือ 120,000 บาทนะครับเราผ่านเครื่องเทสออกมาการันตีว่าแท้นะครับราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ 120,000 บาทพร้อมตลับ เงินนะครับเราจะมาดูองค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองนี้ ราคา 300,000 บาทนะครับ 300,000 บาท จะพระสวยขึ้นมาหน่อยนะครับ จะเป็นพิมพ์ปกโพหรือพิมพ์อื่นๆก็เช่นเดียวกันราคาเดียวกันแต่นี่ผมจะแกะออกมาให้ท่านเช็คนะครับ นี่นะครับองค์ 300,000 นะครับ เราจะดูจากนี่นะครับ เราจะเข้าเครื่อง 1000x ก่อนนะครับ 1600x นะครับ เราก็จะเริ่มจาก 1600x นี้เราก็จะเห็นอยู่นี่นะครับก็คือดินเจ็ดโป่งจะค่อนข้างเยอะเปิดไปทั้งองค์นะครับแล้วก็ซุ้มกอเราก็จะเห็นเนื้อซุ้มกออยู่ แล้วก็มีว่านที่ติดอยู่ในองค์พระนะครับ ทีนี้นี่ฮะซุ้มกอที่เราเห็นอยู่นะครับ ทีนี้ตอนนี้เราเห็นอยู่ในองค์พระนี้เรา เห็นมวลสารอยู่2ชนิดนะครับเม็ดทองคำ นะครับเม็ดทองคำที่เราเจอ ก็เป็น3ชนิดที่เราเจอนะครับแต่ด้วยที่เราอยากรู้ว่า มากกว่านี้ เนี่ยดินพวกดินเจ็ดโป่งทั้งหมดนะครับเราก็อยากรู้เราก็จะนำองค์นี้ ขึ้นสู่ ก็เครื่องเอ็กซเรย์เชิงลึกนะครับ เราก็จะเริ่มต้นให้เช็คดูว่าองค์ 300,000 บาท ซึ่งสวยกว่าหน่อยหนึ่งตะกี้เนี่ยมีมวลสารอะไรบ้างครับ เรามีตั้งแต่ 120,000 บาทถึง 300,000 บาท 500,000 บาทถึง 1 ล้านบาท อยู่ที่ แฟนๆพระเครื่องพึงพอใจในราคาไหนท่านก็จะได้ราคานั้นแล้วเราไม่ใช่ผู้ขาย บอกท่านด้วย วาจาว่าแท้โดยที่ไม่มีอะไรที่เป็นพิสูจน์ทุกองค์ที่ก่อนออกจาก ศูนย์พระรัชดาหรือทุกองค์ที่ลูกค้าจะได้เอาไปบูชาจะต้องผ่านเครื่อง เช็คว่าเป็นพระแท้เราถึงจะให้ท่านนะครับไม่ใช่อยู่ๆก็เหมือนกับอุปโลกที่ผ่านมาพระเก๊ก็บอกแท้ อย่างนี้ไม่ใช่นะครับ ปัจจุบันทุกอย่างเราสามารถเช็คตรวจเช็คก่อนนะครับว่าใช่หรือไม่ใช่ นะครับเพราะวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ทุกอย่างนะครับ นี่กำลังประมวลผลอยู่นะครับ31วิ32วิอีก28วินะครับนี่คือองค์ 300,000 บาทนะครับซึ่งเป็นพิมพ์บางขุนพรหมพิมพ์ปกโพนะครับ เดี๋ยวเราจะพิสูจน์เลยนะว่า ออกมาเป็นยังไงนะครับ60วิเดี๋ยวเราก็รู้นะครับ เพราะฉะนั้นแฟนๆพระเครื่อง ไม่ใช่ว่าพระจะต้องแพงอย่างนู้นแพงอย่างนี้จริงๆไม่ใช่นะครับเพราะพวกเซียนอุปโลก เอาไปอุปโลกให้พิมพ์มันน้อยลง แล้วก็ทำพระให้มันจำกัดน้อยลงเพื่อที่จะพวกมันเล่นเลยโดยที่จะได้ปั่นราคา แล้วก็เอาพระเก๊เป็นพระแท้สำหรับของเขานี่ 300,000 บาทออกมาแล้วนะครับ
ครับบรรทัดแรกนะครับซิลิคอนหรือดินเจ็ดโป่งนะครับ 50.4630% บรรทัดที่2เนี่ยแคลเซียมปูนเปลือกหอย 39.7885% บรรทัดที่3เป็นดินเจ็ดโป่งสแกนเดียมนะฮะ 9.2826% บรรทัดที่4สตรองเตียมนะครับก็คือเหล็กไหลไพดำ 0.2314% บรรทัดที่5 iron หรือเหล็กนะครับ 0.1916% และบรรทัดสุดท้ายโมลิบดีนัมดินเจ็ดโปร่ง 0.0428%
นี่คือผลออกมาถ้าดูตาม ผลที่จอนะครับนี่แสดงว่าองค์นี้เป็นพระแท้ละนะครับทีนี้พระแท้เราจะเห็นอยู่ตรงนี้มีเหล็กเหล็กนี่คือมากระดินนะครับส่วนเหล็กไหลไพดำนี่คือเป็นการใส่เอาผงเหล็กไหล ผสมลงไปเพื่อให้มวลสารศักดิ์สิทธิ์ทีนี้เราก็จะเช็คว่าเมื่อมีเหล็กถึง2ตัว แม่เหล็กจะต้องทำปฏิกิริยาอะไรเอาพระออกมา เมื่อเราเจอผงเหล็กสองอย่างนะครับอย่างหนึ่งคือผงเหล็กธรรมชาติอีกที่อย่างหนึ่งคือ เหล็กไหลนะครับผงเหล็กไหลเราก็จะดูว่าอ้าวล้มนะครับเพราะว่ามีแม่เหล็กถึงสองมีเหล็กถึง2ชิ้น2ชนิดนะครับเราจะเห็นเลยว่าพอใกล้แม่เหล็กจะล้มลงมาทันที เพราะฉะนั้น องค์นี้ก็คือพระแท้นะครับ 100% นี่เป็นบังขุมพรมพิมพ์ปกโพนะครับอยู่ในราคา 300,000 บาทแล้วปิ้น นี่ออกมาปิ้นจากการ ที่ประมวลผล จากเครื่อง เอ็กซเรย์เชิงลึก นะครับเราจะเห็นกันอยู่ที่หน้าจอนี่นะครับ นี่ออกมาแล้วนะครับ ก็คือผลตามนี้นะครับนี่คือองค์ 300,000 บาทนะครับก็จะการทดสอบออกมานั้นก็คือรับรองว่าเป็นพระแท้นะครับสำหรับองค์ต่อไปนะครับองค์นี้เป็นบังขุมพรมพิมพ์ใหญ่ ราคา 500,000 บาทนะครับ ขั้นตอนแรกผมจะเข้าเครื่อง 1,600 เท่าก่อนนะครับเพื่อหามวลสารนะครับ ในราคาในเครื่องนี้ เราสามารถตรวจเช็คได้ก็คือ ดูมวลสารมีอะไรนะครับ ที่เราเจอนี่ขนาดตอนนี้เจอแค่ ซุ้มกอเนื้อซุ้มกอนะครับ พระองค์นี้ใหม่ โดยที่เรียกว่าไม่ได้ผ่านการใช้นะครับเพราะฉะนั้น ผิวแป้งก็ยังปกคลุมอยู่อ้าวเจอเม็ดทองคำนะครับ เจอ2ชิ้นแล้วนะครับส่วน อื่นเราจะเจอได้ ในนี้หรือเปล่าถ้าเจอไม่ได้ในนี้เราก็ต้องขึ้นเครื่องไปเช็คนะครับ ก็ อันนี้เราได้เจอ ทองคำค่อนข้างจะเยอะนะครับเม็ดทองคำนี่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็มีซุ้มกอกับว่านนะครับที่ว่านที่ตำ108ชนิดตำแล้ว ยังคาอยู่นะครับทีนี้เราก็จะนำสู่ขึ้นเครื่อง นี่เช่นกันนะครับ องค์นี้เป็นบังขุมพรมพิมพ์ใหญ่นะครับ ราคา 500,000 บาท นะครับ ราคาไม่ได้แพงอย่างที่ท่านคิดนะครับ ไอ้ที่ของเก่าที่บอกแพงเพราะมาอุปโลกแล้วก็ตีพระแก้ให้เหลือพระจำนวนน้อยในเป็นพระของกลุ่มของเขาแล้วก็ตั้งราคาแพงๆขึ้นไปนะครับแล้วก็พิสูจน์ไม่ได้ด้วยว่า เป็นพระแท้โดยมากจะเป็นพระเก๊ซะส่วนใหญ่ตามที่ผมเช็คมา ผ่านการประกวดมาแก้90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือแสดงว่า 10x ไม่สามารถที่จะมองทะลุเนื้อ โดยต้องปัจจุบันต้องมาพึ่งวิทยาศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ที่ผ่านมานั่นคือเล่ามาฟังเขามา จำเขามา พวกนี้คือ ลมปากนะครับไม่ใช่หลักวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้เช้านี้ มีท่านหมอท่านหนึ่งจากโรงพยาบาลกรุงเทพมาให้ผมเช็คพระ ผมถามคุณหมอเช็คออกมาแล้วเป็นพระแท้ถามคุณหมอคุณหมอเชื่ออะไรเอาคุณหมอบอกว่าผมเป็นหมอทุกอย่างผมต้องพึ่งวิทยาศาสตร์ที่ จับต้องได้เชื่อถือได้ ไม่ใช่ลมปากอย่างนี้เขาไม่เชื่อแล้วครับ เขาเป็นถึงหมอทุกอย่างจะต้องผ่ากันพิสูจน์หรือวิทยาศาสตร์หรือทดลองยาพิสูจน์จนแน่ชัดออกมาถึงจะเป็นหลักฐานได้ เพราะฉะนั้นนี่คือคนที่มีความรู้เป็นถึงหมอนะครับ เพราะฉะนั้นคำพูดออกมาถึงมาที่นี่เขาบอกที่นี่เป็นหลักวิทยาศาสตร์ซึ่งตัวเขาเองก็เรียนตั้งแต่วิทยาศาสตร์มาจึงมาเป็นหมอเพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องพึ่งวิทยาศาสตร์นะครับ ลมปากเขาไม่เชื่อแล้วครับ เนี่ยกำลัง ประมวลผลนะครับ ออกมาแล้วครับ
โอเคครับ
นี่คือบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับราคา 500,000 บาท
ครับแถวแรกนะครับแคลเซียมปูนเปลือกหอย 63.82887% แถวที่2สแกนเดียมดินเจ็ดโปร่ง 33.5536% แถวที่3 iron นะครับเหล็ก 1.7246% แถวที่4สตรองเทียมเหล็กไหลไพลดำ 0.6827% แถวที่5โมลิบดีนัมดินเจ็ดโปร่ง 0.1885% และแคดเมียม
แคดเมียมคืออะไร
0.0218% เป็นธาตุที่ใช้ในการทำแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ
โอเคอย่างตามในประมวลผลนี้ออกมาก็คือพระแท้นะครับตามคัมภีร์ของปู่คำแต่ขณะเดียวกันเมื่อเจอเหล็ก2ตัวเราก็ต้องมาพิสูจน์ว่าเหล็ก2ตัวนี้แม่เหล็กสามารถดูดพระองค์นี้ได้ไหมเอาพระออกมานะครับองค์นี้เราหยิบออกมาแล้วนะครับเราก็ทดสอบเช่นกันในเมื่อเจอ เหล็กถึง2ตัวตัวหนึ่งคือเหล็กธรรมชาติที่อยู่ในดินนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งคือผงเหล็กไหลซึ่ง การผสมเป็นการใส่ลงไปนะครับเมื่อเจอเหล็กทั้ง2ตัวก็ต้องแม่เหล็กก็ต้องทำปฏิกิริยาต่อเหล็กที่อยู่ในองค์พระนะครับ เนี่ยฮะเราก็เห็นนะว่าล้มลงมาโดยทันทีนะครับ เราจะเห็นนะค่อยๆเข้ามานะครับ นะนี่นะฮะนี่ถือว่าเป็นพระแท้นะครับซึ่งเป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหม 500,000 บาทเพราะฉะนั้นทุกท่าน ที่จะบูชาองค์พระออกไปท่านจะต้องได้การผ่านการทดสอบยืนยันเป็นพระแท้รับรองว่าเป็นพระแท้แล้วท่านถึงจะเอาออกไปแล้วถ้าท่านมีความจำเป็นหรือเบื่อท่านเอามาขายคืน นะครับเราหักตามเปอร์เซ็นต์ตามที่เราตกลงกันนะครับรับซื้อคืนนะครับ องค์ต่อไปจะเป็น วลคังนะครับพอดีอยู่ในตลับผมก็เลยต้องแกะออกมานะครับ เป็นวลคังนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ เราก็จะแกะออกมาเช่นเดียวกันนะครับ เราหยิบออกมาแล้วนะครับเราจะเข้าเครื่อง 1600x นะครับเพื่อส่งหามวลสารก่อนนะครับ พิมพ์นี้องค์นี้เป็น เปลือกหอยดิบนะครับคือเปลือกหอยที่ไม่ได้ผ่านการเผาแล้วใช้เบี้ยแก้ซึ่งเป็นเบี้ยศักดิ์สิทธิ์ทำนะครับนี้เราเข้ามาที่จอแล้วนะครับเราจะเห็นมวลสารมากมายนะครับ เราจะเห็นตั้งแต่ตรงนี้นะครับ จุดนี้คือเหล็กไหลไพดำนะครับตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้คือทองคำนะครับส่วนนี้คือดินเจ็ดโป่งนะครับส่วนนี้คือดินซุ้มกอ นะครับส่วนสีนี้อันนี้คือแม่พิมพ์ไม้ ซึ่งสมัยก่อนไม้ต่อเรือคือไม้ละมะเกลือนี่ได้ท่านได้เผาและเอามาเป็นมวลสารนะครับเราเห็นกันมากมายอยู่ในนี้ซึ่งองค์นี้เราแค่ดูแค่ตรงนี้เราสามารถพูดได้เลยว่าเป็นพระแท้นะครับแต่ ตอนนี้อย่างที่เราผ่านมาเราอาจจะไม่เห็นเรื่องของเหล็กไหลไฟดำแต่เนื่องจากว่าส่วนนั้นเป็นส่วนผสมที่เข้มกว่าแต่นี้เราจะเห็นเลยว่าเหล็กไหลไฟดำนี้โชว์ขึ้นมา มากมายเพราะฉะนั้นถึงไม่ต้องเข้าเครื่องก็รู้แล้วว่าองค์นี้แม่เหล็กทำงานแน่นอนนะครับเพราะมวลสารที่โชว์ออกมานั่นคือบ่งบอกถึงเป็นพระแท้ 100% นะครับเพราะน่าอย่างเหล็กไหลไพดำพวกเนี้ยองค์นี้ผิวพระนี่ค่อนข้างจะเยอะเจอ ด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับเราจะเห็น ควรที่จะเห็นทั้งหมดตามในนั้นนะซุ้มกอ ดินเจ็ดโป่งเจ็ดป่าพวกนี้เหล็กไหลไพดำเม็ดทองคำพวกนี้เราได้เห็นหมดแล้วนะครับแล้วก็ มวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอาองค์นี้ขึ้นสู่ เครื่อง เทสดูนะครับเพื่อหาเอ็กซเรย์ ส่วนต่างที่อยู่ใน องค์พระนะครับซึ่งองค์นี้ เรามองเห็นข้างนอกคือเหล็กไหลไพดำเพราะฉะนั้น ไม่ต้องลองก็รู้แล้วว่ามีแม่เหล็กอยู่ข้างในก็คือเหล็กไหลไพดำนะครับก็คือ เหล็กไหลนั่นเองทีนี้เราเช่นเดียวกันเราก็จะเข้าสู่เครื่อง องค์นี้จะเป็นเปลือกเป็นเปลือกหอยดิบไม่มีการเผาโดยใช้หอยเบี้ยแก้ซึ่งเบี้ยแก้หอยเบี้ยแก้นี้มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น อันนี้จะเป็นการที่เรียกว่าเป็น เบี้ยแก้ก็คือเปลือกหอยที่แพงที่สุดแล้วก็ดีที่สุดศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว อยู่บนองค์วรคังพิมพ์ใหญ่นี่นะครับเดี๋ยวผลออกมาเราก็จะได้มาดูอีกทีว่า มวลสารองค์นี้มีอะไรบ้าง นะครับ แต่ที่แน่ๆตอนนี้เรารู้แล้วว่าองค์นี้แม่เหล็กดูดแน่นอนเพราะเจอเหล็กไหลไพดำอยู่ข้างนอก นี้ประมาณอีก30วินะครับก็จะประมวลผลสำเร็จนะครับ เหลืออีก10กว่าวินะครับ ทั้งหมดพระตั้งแต่ 120,000 300,000 500,000 ถึง1 ล้านบาท ทุกองค์ท่านเบื่อเราซื้อคืนนะครับแล้วก็ ก่อนจะออกจากที่ศูนย์ทุกองค์จะต้องผ่านเครื่องเช็คตรวจสอบใบรับรองเรียบร้อยแล้วถึงคุณถึงจะเอาไปบูชาได้นะครับ เพราะไม่ใช่ว่าพูดด้วยลมปากนะครับไม่มีนะครับสมัยนี้มันต้องทดสอบได้ด้วยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ นะครับผลออกมาแล้วนะครับ
ครับก็ <coughs> แถวแรกนะครับปูนเปลือกหอย 89.4915
ก็เดี๋ยวนะฮะ ที่ตะกี้ผมบอกว่าเรา องค์นี้คือเปลือกหอยดิบไม่ได้ผ่านการเผาเมื่อไม่ได้ผ่านการเผาเราจะเห็นแคลเซียมจะสูงมาก นี่คือใช้เบี้ยแก้หอยเบี้ยแก้เป็นตัวเผาเราจะเห็นเลยใช่ไหมแคลเซียมจากตะกี้60กว่าตัวนี้พอไม่ได้ผ่านการเผาขึ้นมาถึง 89.4915 นะครับเอาคุยท่องต่อ
ครับอันที่2นะครับสแกนเดียมนะครับดิน7โปร่ง 9.4862% แถวที่3 iron เหล็กนะครับ 0.8370% อันที่4สตรองเทียม เหล็กไหลไพรดำ 0.1365% แถวที่5โมลิบดีนัมดิน7โปร่ง 0.0429% และแคดเมียม
แคดเมียมคือ
ที่ใช้ในทำแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ
ครับ
0.0058% ครับ
เมื่อ องค์พระเราดูจากกล้อง 1600x ก็รู้แล้วว่ามันแท้แต่ผลเข้าเครื่องเอ็กซเรย์เชิงลึกก็ผลออกมาก็คือแท้พระแท้ทีนี้เราก็จะหยิบออกมาเช่นเดียวกันมาทดสอบมีทั้งเหล็กธรรมชาติคืออยู่ในดินรวมทั้งมีผงเหล็กไหลอยู่ในนั้นเราก็จะมาลองดูนะครับว่ามีเนื้อผงเหล็กถึง2ตัวเช่นเดียวกันแม่เหล็กจะต้องทำงานนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะเราจะเห็นเลยว่าไม่ว่าวางยังไงก็ต้องล้มลงมานะครับ นี่คือ ผลที่ออกมาเอ็กซเรย์เชิงลึกออกมาว่ามีเหล็กถึง2ชิ้นชนิดหนึ่ง คือเหล็กไหล ไพดำอีกชนิดหนึ่งคือเหล็กอยู่ในมวลสารของเนื้อดินนะครับเพราะฉะนั้นสมเด็จไม่ได้แพงอย่างที่คุณคิดนะครับแล้วองค์นี้สวยมากนะครับในราคา1 ล้านบาทนะครับคุณดูได้เลยนะครับสวยขนาดนี้ นะครับถ้าเป็นเซียนอุปโลกต้องตีเป็น50 ล้าน100 ล้านนะครับแพงพระไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับ นี่เราจะดูอย่างนี้ให้ดูเป็นทั้งองค์คมชัดลึกนะครับเส้นสังกติเราจะเห็นเลยลึกมาถึงขนาดนี้ นะครับ พระพวกนี้ทั้งหมดที่เอามาโชว์ไม่ว่า120,000 300,000 500,000 ถึง1 ล้านบาทพระทุกองค์เป็นพระ บริสุทธิ์ 100% ไม่เคยผ่านคอใครทั้งหมดนะครับเป็นพระถ้าท่านเอาไปก็ท่านจะเป็นคนแรกที่จะได้ ใช้นะครับเพราะฉะนั้น ทุกองค์บริสุทธิ์นะครับ อย่าลืมนะครับท่านเบื่อท่านมาขายคืนศูนย์พระรัชดาได้นะครับสำหรับองค์ล้านหนึ่งนี้คุณเบื่อขายคืนผมหัก 30% แล้วส่วนหนึ่งคุณก็ได้ทำบุญการสร้างบ้านให้กับคนยากไร้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ให้ท่านแฟนๆพระเครื่องรู้ว่าสมเด็จไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับแล้วก็ทุกท่านสามารถเป็นเจ้าของได้ตั้งแต่ถูกจนไปถึงแพงนะครับ สวัสดีครับ